สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนการอัปโหลดไฟล์นะครับ เข้าไปที่ตัว Microsoft Team นะครับ ก็คือเป็น assignment นะครับ แล้วก็มาที่ทีมปุ๊บ เราเลือก assign ใช่ไหมครับ อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว จากนั้นเนี่ย create assign แล้วก็เลือกส่วนที่เราห้องหรือวิชาที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดไปครับ next นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อไป แล้วก็เราจะแนบไฟล์ assign ไปนะครับ ก็กดตัวนี้ มันจะมี OneDrive นะครับ Class Note Link Team Read Upload from this device ก็กด upload from this device ครับ ถ้าเราจะเอาจากในเครื่องนะครับ แต่จะเอาใน OneDrive เนี่ยก็ได้นะครับ เราก็เลือกไฟล์ได้เลยครับผมยกตัวอย่างนะครับเปิดอัปโหลดไปแบบนี้ครับ จากนั้นก็ใส่คะแนนไป แล้วก็นักศึกษาทั้งหมดไหม วันที่นะครับ ก็เลือกไปครับว่าจะเป็นวันไหน เวลาเท่าไหร่ ก็ปรับแก้ได้นะครับ ใส่เวลาไป ว่าหยุดที่วันไหนนะครับ ปกติคือจะต้องเริ่มวันนี้นะครับ แล้วก็ไปหยุดที่วันเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ พอตรงนี้อัปโหลดเสร็จแล้วเราก็กด assign ได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ